สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ผู้ทุกท่านนะผมมาพออีกแล้วในช่องกินกับโต้ง Channel พี่น้อง มากับเมนู ก้อยร้อยเลือดพี่น้อง มาครับแซ่บๆกันมื้อนี้ กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง มาครับ ชิมก่อนก่อนอื่น อืมสิบ่ได้ใส่ช้อนบ่เนาะ โอ้เนาะ แซ่บๆกันครับมา คำแรก อืม อืม แซ่บพี่น้อง มา อาปากแก้ม ในตู้เย็นน้ำมื้อนี้ อีลาว โอ้โหตับพี่น้อง ครับ แซ่บๆ อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายทั้งหมดมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ด ก่อสร้าง สิเสียงดังรบกวน กาด กาดดอก อืม แซ่บพี่น้อง เขาสิติดมือหน่อย มาพี่น้อง แซ่บ อืม ขออภัยสำหรับ เอ่อ ผู้ที่บ่กินดิบนะพี่น้อง ขอโทษขออภัย สำหรับ ผู้ที่กินดิบ ก็ <coughs> ที่มักสายนี้ก็มาครับ อืม อืม เห็นครับ ผักกาดผักแกม ปล่อยตลาดคือเก่าแล้วพี่น้อง นะครับ แซ่บๆ อืม มาพี่น้อง แซ่บ อืม โอ้เนาะแซ่บ ผักกาดผักแกม อันนี้ก็ในตู้เย็นนะพี่น้องเนี่ย มา เอาผักนี่เราคุยเอา มาพี่น้อง อืม หวานนี่บัดเนี่ย อืมพี่น้องเนี่ย ได้หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ มา แบบพี่น้อง พี่น้อง แซ่บ แซ่บเหมือนกัน อืม อืม เอาติดมือพี่น้อง มา อืม อืม เนาะ ได้หลายมื้อนี้ได้หลาย มา อืม เผ็ดพี่น้องเผ็ด มา อืม แซ่บพี่น้อง อากาศเย็นๆ เหงื่อไหลไข้หน่อย พี่น้อง แซ่บอืม อืม อืมเขาจะมาส่งน้ำพี่น้อง จะได้ไปเอาน้ำก่อน